โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามใน Tiktok นะครับเอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเพื่อดันโปรไฟล์ Tiktok นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้ไปฉีก Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมาดูที่หมวดหมู่ต่อนะครับวันนี้ต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็เลือกมาเลยนะครับที่เพิ่มผู้ติดตามนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้เลยนะครับก็อาจจะมีรับประกันด้วยนะครับก็เลือกมาเลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Tiktok แล้วก็มาที่โปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโปรไฟล์โดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กด Copy ลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามไปกี่คนก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100คนนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราเริ่มการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์ Tiktok ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่3ก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่4จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะทดลองใช้งานเนี่ยก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีของขวัญให้เรารับฟรีเนี่ยก็จะเป็นของ Tiktok นะครับจะมีเป็นยอดวิวเนี่ยแล้วก็ยอดไลค์เนี่ยแล้วก็ยอดติดตามนะครับ คุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่นะครับแล้วก็ใส่จำนวนลงไปนะครับแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับก็รับได้ฟรีๆนะครับทุก6 ชั่วโมงกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Tiktok กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามนะมีอยู่ที่8คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ โดยยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง107คนกันแล้วนะครับก็เหลือเพียงไม่กี่คนนะครับเดี๋ยวยอดก็จะทยอยขึ้นให้เราจนครบกันเลยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดผู้ติดตามขึ้นกันมาแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าทำตามกันแล้วนะครับและได้ผลเป็นยังไงนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานกันเลยก็เข้ามาใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ